ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวการใช้งาน ตัวปรับไฟ Step Up นะครับ DC to DC นะครับอันนี้เป็นขนาด 400 วัตต์นะครับผม นี่ครับ ผมก็จะต่อนะครับฝั่งนี้เป็น Line in นะครับเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับตัวจ่ายไฟของผมจะใช้เป็น switching นะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นขาออกนะครับเป็นไฟออกนะครับผม ครับสำหรับปุ่ม2ปุ่มตัวนี้ครับผมปุ่มฝั่งทางนี้นะครับผม M502 เป็น ปรับกระแสไฟนะครับผมส่วน M103 เป็นปรับแรงดันไฟนะครับผม แล้วผมก็ต่อมานะครับขาออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าแจ็คนะครับเพื่อเราจะ เอาไปเลี้ยงตัวแอม ZK TB21 นะครับผมจะใช้ แรงดันไฟอยู่ที่23กว่าๆนะครับไม่ถึง24นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปใช้งานตัว Step Up นะครับ DC to DC นะครับบอร์ดบูตคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปใช้งานดูครับว่าจะใช้งานได้ไหมครับผมโอเคครับ มาดูกันเลยครับผมจะปรับให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผมก็เริ่มเปิดตัว switching นะครับผม ตัวจ่ายไฟมาหาที่Step Up บอร์ดบูตคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะลองเช็คดูว่าไฟขาเข้าเข้า14นะครับ มาดูครับว่าไฟขาเข้าเข้า14จริงไหมครับ ดูนะครับผมจะเช็คให้ดูนะครับผมไฟขาเข้าเข้า14ไหม ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟขาเข้านะครับผมเข้า 14.7 นะครับผม มาดูไฟขาออกนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ 17.2 นะครับแรงดันไฟนะครับ ผมจะปรับแรงดันไฟนะครับผม โดยหมุนนะครับ หมุนขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าหมุนแบบนี้คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับคือหมุนแรงดันไฟจะ ลงนะครับ มันก็จะวิ่งลงอย่างนี้นะครับวิ่งลงนะครับถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแรงดันไฟจะขึ้นนะครับผมจะปรับไป 23 จุดกว่าๆนะครับ23 โวลต์จุดกว่าๆนะครับ โอเคนะครับผมจะปรับไป 23.8 นะครับ ตอนนี้ผมปรับแรงดันไฟอยู่ที่ 23.8 นะครับเพื่อเราจะเอามาเลี้ยงตัว แอมจิ๋วนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับผมจะเอามาเลี้ยงตัวแอมจิ๋ว ZKTB21 นะครับ มาดูการ test นะครับผมมาดูการ test แล้วก็ฟังเสียงพร้อมกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ปรับแรงดันไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองมาเปิดฟังนะครับผม ครับผม เรามาฟังกันเลยนะครับผมกับ การรีวิวเสียงนะครับผม ZKTB21 นะครับผมกับบอร์ด Step Up Boost Computer นะครับผมดันไฟไป 24 โวลต์นะครับ 23.8 โวลต์นะครับ ขับ ผมลำโพงนะครับผม 10 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับดอกโดนัทยักษ์นะครับ แล้วก็โครงหล่อกับโครงปั๊มนะครับตัวนี้10 นิ้ว2ดอกแล้วก็ตัว 6.5 นิ้ว2ดอก แล้วก็แหลม1ดอกนะครับมาฟังครับว่าเป็นยังไงครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ฟังกันเลยนะครับผมใส่หูฟังด้วยนะครับผม
มันก็บ่ค่อยสิยินหัวใจ คือจังได้พบพ้อหน้ากัน หอบเอาความฝัน เดินทางจากบ้านสู่กรุง วาสนาของคนบ้านทุ่งมาสู่งานเมืองศรีวิไล เมื่อจากบ้านเฮาทำพ่อแม่เฒ่ายังคอยเตือนใจ สู่เอาเด้อลาเจ้าอย่าเลี้ยวไหลท่านตั้งโตได้ ให้ตา ขึ้นมา ดอกสะแม เคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้อง
ไปดูลำโพงกันเลยครับผม
ดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดมาจาก มาเป็นสะแบงงามกระบาสิเป็นเมืองไกล คนมาทำได้ จำต้อง จากจร อย่าเพิ่งท้อ ทุกบาทยางเจ้าที่รังเกียจ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใคร เป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักเอา สุขซ่อนความเศร้าคมใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้อง